สวัสดีครับน้าเอกชาแนลเวลาครับ วันนี้มีเมนูมา ได้เป็ดมาตัวหนึ่งครับเนี่ย ได้เป็ดไล่ทุ่งมาเนี่ย เขาถอนขนมาให้เรียบร้อยครับไปซื้อตลาดมา เป็ดแกบ เป็ดกาบ ซื้อมาจากตลาดครับซื้อมาลาบสูตรน้าเอกให้กิน เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับ แต่ก็ลืมต้องไปลนไฟก่อนให้มันเหลืองๆครับ นะครับลนไฟกันเลย จุดก่อน เอกใส่แก๊สครับ มาอยู่ตังทินกับใส่แก๊สนี่สิล่ะ รสเหลืองๆ จากสีมันคือบ่มันเด้อครับเป็ดตลาดซื้อเป็ดตลาดมา โอ้โหมันอยู่มันอยู่มันอยู่ อืม เป็ดปักย่างมันนี่ครับ เขาถอนขนเอาเครื่องในไม่ออกให้ก็ ก็ต้องยากครับก็ต้องยากถอนขน <laughs> ให้มันลำบากเขาสบายเฮา เอาละครับบัดนี้เหลืองได้ที่แล้ว ครับเหลือง สวัสดีครับ ไปครับแล่หนังครับ มาครับ นี่ช้ำและบัดนี้ โอ้มันแห้งครับมัน ที่ เอาส่วนซี่โครงมันต้มครับ แล้วก็เนื้อนี่เขาจะเอาไปลาบครับผม ใส่เวลานิดนึง เป็ดมันยากครับ หลายๆคนอาจจะสิหูอยู่เนาะครับเนาะว่าเป็ดมันยาก ส่วนจะได้กินเนี่ย ต้องใช้เวลาครับ แต่ก็คุ้มกับการรอคอยครับ ลาบเสร็จแล้วแซ่บ แต่ใช้เวลานิดนึง สูตรน้าเอกจะเอาหนังออกครับ เอาหนังไปต้มแล้วก็จะซอยๆครับผม เป็นการถอดเสื้อมันครับ ถอดเสื้อผ้าให้เป็ด ครับผม ตัวนี้ถือว่าหลอกง่ายครับถือว่า ง่ายอยู่ นี่ครับถอดออกมา สีเหลือแต่เนื้อสิ เดี๋ยวเราจะแล่เอาแต่เนื้อครับเนื้อหนังอกมัน เป็นลาบครับเนื้อหนังอก เนื้อก็สิว่าหลายหรอกครับ ว่าเป็นเป็ดไล่ทุ่ง นี่ครับจะได้ประมาณนี้ อืมเนื้อสิมีสับนี่แหละครับ นี่ก็สิเหลือแต่โค้งมันด่ะ นี่ก็ต้มน้ำครับ ต้มซี่โครงมานี่ก็นี่ ใบมะขามพริกแห้งหัวหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยนะครับ นี่ ต้มลงไปเลย ใส่ใบมะขามอ่อนครับมื้อนี้ นี่ ส่วนซี่โครงมันที่สับมาแล้วครับต้มไปเลย ใส่ไปเลยครับ ต้มโดนๆเนี่ยเพราะมันจะเปื่อย จะเติมน้ำอีกนิด นี่ครับ นี่ หนังมันที่เขาถอดเสื้อผ้ามันออกมาแล้วครับนี่หนังมัน ต้มไป ต้มไปใส่ลาบเลยครับมันสุกเลยค่อยเอาออกมาหั่นครับ ปิดฝาไปครับ นี่ครับส่วนของเนื้อครับ เนื้อก็มีสำนีแหละเออมาสับครับ สับละเอียดเลยครับสูตรน้าเอก สูตรบุรีรัมย์ บางบ้านเขาก็หั่น หั่นคือเนื้อซอยจุครับแต่ผมมักมักมักละเอียดครับ สำนีพ่อ สิบเบิด สับไปเลยครับสับละเอียดเลยเด้อ มาครับบัดนี้ นี่ เนื้อล้วนสุกเลยครับเนื้อนี่ นี่ก็หนังที่ต้มสุกแล้ว หั่นแล้วครับ นี่มาสิมาลาบกันเลยครับเครื่องเคียงก็สิมี นี่ นี่ครับเห็นบ่ ต้นหอมผักชี บักนาวตะไคร้หอมแดง ใบมะกรูดซอยครับ ข้าวคั่วน้ำปลา เป็นบ่ใส่น้ำปลาครับนายเอกใส่เกลือแล้วก็เลือดเป็ดครับนี่เลือดเป็ดสดๆก่อนเลือดใส่เลือดก่อนเลยครับ มันก็ยาวๆไปเลย เห็นไหมครับ เอาร้อยเลือดเลยครับ อืม ร้อยเลือดเลย เด็กแข้งนะครับ ข้าวคั่วครับ ประมาณ ในเอกมักหอมใส่ประมาณ ช้อนโต๊ะ แป้งนัวครับตามใจชอบเลย พริกป่น ไม่ต้องเผ็ดเยอะ นี่ เกลือครับ เกลือนิดหน่อย คนมันเข้ากันครับ เนื้อสุกครับแต่ว่าเลือดดิบซื่อๆขอโทษสำหรับคนบ่กินดิบด้วยครับ นี่ครับ ใบมะกรูดหอมแดงตะไคร้ซอย นี่ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ใส่ลงไปครับ มะนาวบีบลงไปเลย จากสองเพียงพอมันจะสมแห้งหมด คนครับ หลายคนอาจจะว่าเป็นดิบบ่แม่นนี่ครับมันดิบดิบดิบแต่เลือดครับ คนอีสานอีสานบ้านเฮากินจังซี่แหละครับ ซิมเบิ่งครับบัด ขาเค็มนิดนึงใส่น้ำปลาหน่อย เรียบร้อยครับเป็นสีสันสิเลยครับ เห็นว่าเป็นตาแซ่บครับ แล้วก็ต้มครับวันนี้ นี่น้ำก็ลงเดี๋ยว ใส่น้ำปลา ต้มไม่ต้องใส่หยังหลายครับ ต้มนี่ใส่น้ำปลาร้าน้ำครับ จะได้นัวๆ สูตรน้าเอกเอง ขาดว่าใดนี่นะครับ ผงนัว ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหัวล้านคือบ้านละ มันครับ ต้นหอมผักชีสักหน่อย โอเคครับ เรียบร้อยครับบาดนี่ นี่ละนะตะกินครับ นี่คือต้มซี่โครงมันครับ เสร็จแล้วคลิปนี้ เรียบร้อยครับในกระป้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับหน้าตา ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยด้วยครับน้าเอกชาแนลครับสำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ